ครับสวัสดีครับทางช่องเกษตรอีหลีครับวันนี้จะมาแนะนำการปลูกแตงไทย ใช้พื้นที่ในบ้าน เพียง พื้นที่ไม่เยอะนะครับพื้นที่เล็กนะครับสามารถปลูกนะครับ แตงไทยไว้ทานได้เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับปลูกไว้ทิ้งไว้เลยครับ ขุดแล้วก็หยอดเมล็ดไว้เลยนะครับเห็นไหมครับหลายลูกอยู่นะครับ ลูกอ่อนก็กินได้นะครับลูกอ่อนกินกับน้ำพริกได้นะครับเราก็ปลูกเล็กๆน้อยๆครับปลูกไว้นะครับไม่เสียหายนะครับปลูกไว้ในพื้นที่หน้านี้นะครับเห็นไหมครับอีกหน่อยใกล้ๆสุกแล้วครับนี่ เสียงดังมากเลยนะครับใช้พื้นที่ไม่ต้องใช้พื้นที่มากครับแต่ไม่ต้องใช้พื้นที่มากครับเราก็ได้ แตงไทยไว้ทานเลยเห็นไหมครับนี่ใช้พื้นที่ไม่มากครับปลูกง่ายด้วย ไม่ต้องรักษาอะไรมากครับ ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีเลยครับปลูกไว้นะครับอันนี้หน้าดินที่ถมใหม่นะครับแล้วก็เอามาปลูก พืชผักพวกนี้ครับไว้ทานนะครับไว้ทานได้เลยนะครับเราไม่ต้องซื้อนะครับ ซื้อเมล็ดมาไม่กี่บาทครับฝากช่องเกษตรดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ